กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องไปกันเบิดกันสุคู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ในสำหรับวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเก้าตอนเที่ยงๆพ่อแม่พี่น้องเนาะกับทางบ่าวเก้าก็สิมาขุดอ่าห้องน้ำทางอ่า เฮือนน้องนุ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ทางตุสิทธิ์เพิ่นก็มาหาทางบ่าวเก้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาหาบ่าวเก้าเอ้ยเราไปขุดห้องน้ำให้ทางอ่าตุสิทธิ์แหน่เพิ่นว่าสิแหละ อ่ามาขุดทางเฮือนน้องนุ่นนี่แหละพี่น้องเนาะก็เป็นการเป็นงานทางอ่าทางตุสิทธิ์พี่น้องเนาะ อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าลายายห้างตอนนี้ไปทักทายสบายดีทางทีมงานทางบ่าวเก้ากันเลยพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ลงมือกันกระลุกกุกกัวกันอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าโอเคพี่น้องพ่อแม่พี่น้องไปกันเลย เออแต่ประเทศอย่างเอ๊ะควันกุ้มกุ้มบาทนี่พี่น้องเอ้ย
เชื่อดินไม่ได้
เอ
รับทาง
อเธอ
รักเชื่อดินเดียว
กำลังส้นดินวะอ๋อพี่น้องเอ้ย
เลยเลย
อ่ะสบายดีเด้อสบายดีเด้อน้อง <laughs> กับ เจ้าซื้ออย่างนอนนี่นะเจ้านะ
ชื่อมีโดย
ซื้อหมี
โดย
อ๋อเพิ่นก็ได้มาซอยทางบ่าวก้าพี่น้องเอ้ย ก็ได้มาขุดอันนี้ร่วมขุดดินซอยกันพี่น้องเอ้ยมานี่ก็ได้ ขุดห้องน้ำให้เพิ่นทางน้องนุ่นพี่น้องเอ้ย เป็นจะได้ดินแข็งอยู่บ่นี่นะ
เดี๋ยวบ่แพงปานใด
บ่แข็งปานใดบ่
โดย
อ๋อพอสู้ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังเริ่มลงมือพี่น้องเอ้ย โอ้ทางเฮือนน้องนุ่นเพิ่นก็อันนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย คักคักคักเฮือนน้องนุ่นนี่ งามงาม อ่ะตอนนี้กำลังลงมือขุดห้องน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ แข่งอยู่ดังตบตบอยู่พี่น้องเอ้ย แข่งแต่ทางเทิงแต่ทางลุ่มไปก็ใครดอกพี่น้องอ่อนแน่
อ่อนอยู่ดอกแต่ ห้างข้าวมันก็บ่อ่อนได้
หักผ้าเลยว่าการหักผ้าเลยเนาะ
ห้างข้าวก็บ่อ่อนปานใดเด้
บ้า มันยากซาอะไรสุกลงซะบ่นี่นะ
เอ้ยยังแหละ
บ้า อย่าห่างพะนะอย่าห่างพะนะก็สุกลงซะมันบ้ากดเลยได้นี่นะ <laughs> พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมองหัวม่วนกันพี่น้องเอ้ย มาไปของเขาเขา พุทธซอยกับบาทนี่พี่น้องเอ้ย
แก้วนะ
แก้วปะ
แก้วนะ
ผู้คุดกับคุดผู้ส่วนส่วนพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนกัน
บอกกล้ามันก็ได้ตกเกิดมาวันนี้เนาะ ระวังเช้าไอ้ระวังแก้วได้
ถอดใส่แล้วขอที่ยัดยัง โอ้ยแก้วแล้วก็พยาน ไปเหยียบกระทืบเนาะไปจังพยานกันได้ไปเหยียบทืบอีกกันกันแล้วเลย
เปิดเกือบเล่นนะ
เอาเกือบสิได้แล้วตอนนี้เงินดิ
ต่อเกือบต่อเกือบได้
แมน
ต่อเกือบเล่น โอ้ย ยันกล้องนะ
ย่านหยังครับ
เออว่างห้างแล้วเลย
ย่านนะกองนี่
ลงมี
เอาไปไหนล่ะ
ที่ซ้ำได้นี่นะแข่งทำไหนวะ สู่คนบ่ อืม ไปขุดออกหน้าแรกนี่ครับก็ได้พักผ่อนแล้วบัดนี้กินข้าวเที่ยงละ
ทำไมเนาะ ทำไมเนาะ ชื่อยามาชุบก่อนนะ
ฮะ ซื้อยาสูบบ่ เอ้าไปซื้อใช่ไหม
โซ่ได้ไป
นี่อ่ะ เดี๋ยวไปก่อนพี่น้องไปแลกเงินแบกเงินก่อนพี่น้องตอนนี้ก็ได้ ให้ตุซี่เพิ่นจะมอบเงินให้แล้วพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องตอนนี้ก็ทางเราก็ไปซื้อเอ็มร้อยพี่น้องเลยนี่ สิบร้อยมาชวนกินแล้วก็สิมาแบ่งเงินกันพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ได้
สองห้า พอ
พอ เออดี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 
เอออยากความสิแหละเออเมื่อก่อนเมื่อก่อนมาพี่น้องเลย
เออเออ เออ
อ่าอ่าร้อยร้อยร้อยมา ซื้อร้อยแล้วซื้อบุหรี่มาดูตะพ่อพี่น้องเลย ไปซื้อไปกันตัวไหนวะซื้อคนละไทย ซื้อคนจักแสนนี่นะ กูละเอ่อเข้าไปนะ ไป ครับ ครับ เป๊ะเลยเนาะพอดีเป๊ะอ่ะ
เลย
เป๊ะเลยพี่น้อง คือกูละสองแสนพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรับเงินอะไรเมื่อป้ากันได้ <laughs> เมื่อป้ากันเลยต่างง่ายกันเลย ก็หยอกกันพี่น้องเลย
มาท้องมาท้อง มาท้องมาท้อง ถูกไปได้ แค่ได้แค่เป็นเจ็ด
มีแฮงตึบมาเลยวันนี้พี่น้อย เออตอนนี้ก็นั่งเพิ่นเพิ่นขุดอยู่พี่น้อย เป็นยังฮะ แก้ว
ครับไหมครับ
<laughs> เจอแก้วพี่น้อยขุดไปก็ได้
ครับไหมครับ
ระวังซับซับแล้วเหยียบเอง
แตกสิ
เอาอีกแล้ว โอ้แก้วลายเลี้ยแถวนี้พี่น้อย ละลายได้ไง ต้นมาต้นมาลองเหยียบ
ใจ
ต้นมาต้นมา ต้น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  แก้วลายเลี้ยพี่น้อย เกิดไป เดี๋ยวคุดอ่าห้องหน้าแรกวิทย์หน้าแรกเลยครับทั้งเราก็กับพาอ่าทีมงานไปกินข้าวก่อนพี่น้อย แค่นั้นแต่มันมีห่มนี่นี่เนาะ ถ้าบ่มีห่มเลยก็ว่า ห้อนแล้วมัน
มุกไหนวะ มีโปรตีน
อ่าจ้ะก่อนผม
วิทยาสามชั้นบ่
เอาอันนี้บ่มา เปลี่ยนกัน
เมาเรียบร้อย
ฮะ
เมาเรียบร้อยบ่หรือ
มาเอ็มร้อย
มาเมายาวะ
มา มาเอ็มร้อยบาทนี่
เงินกลับนะพี่น้อง
อืมห่างบ่อยู่
มันโทรร้อยคือโทรแมทวะ
ร้อย
เท่าไร
หักเข้า
เมื่อยแต่พี่น้องเอ้ย
ช้อนช้อน
สุดท้าย
ช้อนนี่ก็ได้ เออ
ฮะ
ช้อนนี่ก็ได้
สุดท้ายก็ได้ปะ อ่า
แต่ว่าท่อร้อยนะ จะเปิดแม่ตอนที่
ร้อยพอนะบ่มีแต่พ่อแม่
พอแม่อะไรพอร้อยนะ
ฮะ
พอร้อยพอแม่นะ
บ่ฮอดเมตร
พอแปดสิบ
น้อย
นี่บางนี่บางนี่ก็ฮอดเลยได้เลย พุทธวันนี้ก็ได้แล้ว
พอแปดสิบ
ฮอดนี่
ก่อนเพื่อนมาจ้อยนะเห็นว่าร้อยเลย
อืม
เพื่อแปลงนี่จ้ะ เพื่อแปลงของมันก็ลงได้ละ
เออกะว่ามันล้มลงลงลงได้กะสำใดกะเอาสำนั้นแหละ
ได้
ถ้าว่าลงบ่ได้เราก็ต้องนำไปแปลงอีก อ๋อดินก็แข็งเลยพี่น้องเอ้ย ข้างมันแข็งแห้ง ขุดดังตบตบ
เฮ้อ อ๋อเหรอ ขนาดแรกมันออกได้เลยใครหรอก
ครับก็
อ่อนแล้ว
เอาหรือว่าไปเลย
บ่
ไก่โพด
มันแสดงว่าสามพ่อเพิ่นน่ะ
มันเจอดินลายได้ เจอดินลายได้ครับเว้ย ได้แล้วขนาด
เอาหนึ่งวะ อันนี้ ตัวเอาบอลคุดนี่บ่
เบื่อเขาแปลงไหมใช่
สำนี้
อ๋อ
พอหนึ่ง ประมาณนี้แหละ
อันนี้
เพื่อเขาแปลงมันก็นั่น
ก็ได้เนาะ
เออ
อ่ะโอเคพี่น้อยพักเบรกกันก่อนสนะบานนี้ก็ได้ให้ข้าวกินน้ำก่อนบานนี้พี่น้อย
เฮ้ยเสียงชวนเราบ่บะเรื่องนี้นะ
ตอนนี้ก็ได้พี่น้อยตอนนี้ก็พากันพักเที่ยงกันสักก่อนพี่น้อยทางทีมงานไปกินข้าวกินน้ำก่อนเที่ยงแล้ว เอ้ยแต่เพื่อนน้องนุ่นก็ใกล้สิแล้วเลยพี่น้องเอ้ย โอ้คัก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 งามงาม กระทั่งว่าก็จะพาพี่พี่น้องมาเบิ่งทางท่อที่อะไรเอาลงพี่น้องเอ้ย พี่ละท่อก็ได้หกท่อเรียนกันสลายอยู่พี่น้องเอ้ย ท่อเป็นท่อท่อแมทพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ใหญ่เติบว่านี่ อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางเราก็สิได้ล่ำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพ้อกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางเราก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ทางบ่าวเก้าก็ขอขอบคุณและขอบพระคุณทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งรับชมแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าทางบ่าวเก้าว่าผิดพลาดประการใดทางบ่าวเก้าก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยนำพี่นำน้องกันเบิดกับสู่สู่คนเบิดกับสมองสบอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะก่อนอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปทางบ่าวเก้าขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องสบายดี